นี่วิธีของการนึ่งข้าวมื้อเช้าของเรา ขั้นตอนเอาข้าวใส่บัง บังที่สองรุ่นบังที่สอง
ชอบครับพวกเขา
บัง โอ้บ่ธรรมดาเอ้นึ่งข้าวของเราก็ได้ สบายดีสบายดีทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในป่านะก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เรามาอยู่ในป่าสิซะเราก็จะพาคนไปเบิ่งวิธีการหุงข้าวอยู่ในป่าลึกทุกคนเพราะว่าเราอยู่ในป่าก็จะเป็นต้องพึ่งพาอาศัยข้าวข้าวนำซ้ำปลานี่ขาดบ่ได้อีหลีคนขาดอยู่ไสอยากให้อยู่หั้นทุกคนมันแบบว่าเป็นสิ่งที่ขาดบ่ได้นะเราจะพาคนไปเบิ่งวิธีการหุงข้าวในป่าให้มันแซ่บคือกับอยู่เรือนทุกคนเราไปเบิ่งนำกันทุกคน เพราะว่าข้อยมีผู้ที่มีประสบการณ์ในการหุงมาแล้วมากกว่าพันครั้งหั้นนะ ไปเบิ่งกันผลมันนี่เป๊ะคือกับอยู่เรือนเลยทุกคนบ่นำหอมบังไม้อีกได้ทุกคนเรานึ่งอยู่ในป่านี่หอมบังไม้หลายสิซะเราไปเบิ่งนำกันทุกคนไป นี่วิธีของการนึ่งข้าวมื้อเช้าของเราก็ต้องได้นึ่งใส่บังไม้จั่งซี้ล่ะทุกคนนึ่งอยู่ในป่าแบบนี้แบบนี้ นี่ ขั้นตอนในการเฮ็ดก็ต้องได้เอาไม้นี่เอาเหล็กมาซี่เฮ็ดเป็นรูมันเป็นปล่องสอดกันสองปล่องเนาะทุกคนก็ให้น้ำอยู่ปล่องลุ่มพู้นให้ข้าวอยู่ปล่องเทิงพี้ก็เฮ็ดอ้ายมันขึ้นให้ข้าวสุกหั้นนะ
ถ้าบ่ได้เงินจะผ่านใครก็ได้
ขั้นตอนสำคัญก็อย่าลืมเอาน้ำใส่เนาะเพราะว่าสิ่งที่ขาดบ่ได้หั้นนะ ขั้นตอนเอาข้าวใส่บัง ต้องได้เคาะข้าวใส่เรียบร้อยไปบังหนึ่งแล้ว วิธีการที่เราเอามา เอามาใส่ไฟเราก็ต้องดังใส่แต่ทางลุ่มมันเนาะ บ่งที่เราเอาน้ำใส่หั้น เพื่อให้น้ำฟดแล้วมีอายขึ้นในบางที ก็ข้าวเราสุกและน่าแซ่บน่าอร่อยนะ
นอนเด้อเนาะท่านผู้ชม
นี่นี่นี่ ถ้ายามสุมไฟใส่ก็บ่ต้องเอาไฟใส่แรงหลายเนาะ ย้านมันลามบัง ย้านข้าวบ่สุกซี้ซะ
มันมาซอสอยู่
อืม อันนั้นก็อีกวิธีการหนึ่ง <laughs> โอ้ทุกคนดูนั่นสิ อายข้าวของเรามันออกมาแล้วนะ ดูนี่ดูนี่ดูนี่ นี่ มันกำลังไกลซี่ห่อปงแล้วทุกคน เพราะว่ามีอายขึ้นมาจังซั่นแล้ว มันเป็นสัญญาณ ย้ำเตือนที่ดีนะว่าเราจะได้กินข้าวดีๆนะ นึ่งข้าวอยู่ป่านะ นี่ โอเค เอาเลย
อ่ะ
โอ้ พากันหาฟันบังเข้าทิ่มแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันกำลัง สิเป็นตากินนะบ่บ่เป็นตากินนะ เฮาฟันนี่ก็ เพื่อว่าให้ข้าวเรามันบ่เมียกหรือบ่เปียกหลายนะทุกคน ได้เวลาที่เรากำลังจะป่งแล้วนะ มันหยังหั่นนะ ดูสิดูสิหั่นนะ
ตอนนี้มันเย็นก่อน
เอามาปะไว้นี่มัน เย็นๆแล้วก็ค่อยโป่งค่อยเอาใส่ แอบเข้าไว้ นะไปลุ้นไปลุ้นนำกัน ผลงานนี้อะ สิวัดชะตากรรมกะบัดนี้ละ ว่าสิเป็นตากินหรือบ่
บ่ลงผมบอก
บ่ลงบ่เบาะ คืออยู่บ่จัง คืออยู่บ่
อยู่
เป็นตาอยู่บ่ โอ้ คืออยู่เนาะ
เนี่ย
โอ้ยังเก็บเมียกอยู่จ้ะ
ทุกคน
นี่ คือเขานึ่งอยู่ รุ่นบางที่สองรุ่นบางที่สอง
ต้องชอบคักของเขา
บางสองคักนี่
อ่า มันสุกดีเด้เนาะบางอย่าง
อืม นึ่งข้าวยืนน่ะปลาก็ลำบากเด้ <laughs> บอกข้างข้างคนอีกดีกว่าเสียงฝากนะ ฝากนะเสียง บอกบอกรัดกันนะ
ได้ใช่ปะได้ผมได้ตัว
โอ้ ลองเบิ่งลองเบิ่งเนี่ย ปะบางหันปะไว้กันเนาะ โอ้บ่ธรรมดาเอ้นึ่งข้าวของเราก็ได้มัน มันจะเกินนะหัวหน้า
มีวีวีเขา
วิธีอันวีเข้าอยู่ในป่า บีบๆคันๆมาสิละ ถือว่าสำเร็จนะ เบิ่งเข้าก็ตาแซ่บอยู่
หอม
อ่อนดีอยู่
หอมบังอีก
หอมบางไม้ดีอีก อืมถือว่าแล้วแล้วซีซั่นหนึ่งเข้าของเรานี่นะ ผ่านไปด้วยดี